ก็กราบสวัสดีผู้ชมนะครับก็ในช่องกัดพุ่งอีกเหมือนเดิมครับ ตอนนี้จะมาที่ เอ่อ โหมดเคที่สกิลผม ไปเลยครับ เจอห้องละ โคตรไวอ่ะ อ่าน่าจะน่าจะเจอบอทนะครับแบบนี้ เราจะมาเล่นเอ่อ ตัวอะไรดี เล่นแนวก็ได้ครับผม อ่าเจอบอทจริงด้วย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มาครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ก็เล่นตัวนี้เป็น ครั้งแรกครับผมเลยไม่เป็นหรอกนะ
เกียรติยศแด่ราชาที่แท้จริง
ไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะตัวนี้ ก็เป็นก็เหมือนผู้เล่นใหม่อะแบบไม่มันไม่ เหมือนไม่เคยเล่นตัวนี้อ่ะ
ทะลุทะลวง First blood! ไม่อยากจะเชื่อ
นะ
Double kill!
นะ เฮีย
An ally has been defeated.
โคตรเวอร์ในเคซีเลยเกี่ยวโคตรเวอร์ เวอร์จัดอะ
An enemy has been defeated.
นะ นะนะนะ นะ
Ultimate. Double kill.
โอ้โหโคตรเวอร์
An enemy has been defeated.
โคตรแหลกเลย ตัวที่ไม่
An enemy has been defeated.
ถนัดแล้วก็ตัวไม่ที่ไม่เคยเล่นด้วย ชื่อเทนใช่ไหมตัวเนี้ย น่าใช่แหละ
Shut down.
โอ้โห
An enemy has been defeated.
เอาซะผมเน็ต
An enemy has been defeated.
เน็ตแดงนะพี่
ดีงามทั้งหมด
An enemy has been defeated. Double kill. Your team has destroyed a tower.
เพื่อสิ่งดีงาม
Dragon and Slayer have appeared.
ทำไมเดินไม่ค่อยติดวะ
ถล่มด้านหลังข้า
Dragon has been defeated.
ปราบให้สิ้นซาก
Ultimate. Double kill.
โคตรเวอร์อะ
An enemy has been defeated.
โคตรเวอร์เลยเวอร์ จัดอะ
You have defeated an enemy. Ultimate. Your team has destroyed a tower.
แล้วเพื่อนก็รีบรีบจบสิมันเจอบอทอะเออฮะ
Ultimate.
เกียรติยศแด่ราชาที่แท้จริง ข้าจัดการเอง
Golden Stream!
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
การสุดท้าย
You have defeated an enemy.
อืม
Bloodbath.
โคตรเวอร์
Onslaught. Ultimate.
เวอร์แต่เล่นเล่นไม่เป็นเออโคตรเฮียเลย มามาก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะขยันลงคลิปแบบนี้บ่อยๆนะ
Onslaught.
ถ้าคนติดตามเยอะ เออ ผมจะไปศึกษาเรื่องทำปกปกคลิปด้วย เรื่องเรื่องตัดต่อ
Dominating.
ยังไม่ได้ไปศึกษาอะไรมากเลย ก็แบบ ทำไปเรียนไปก็
Your team has destroyed a tower.
ไม่ใช่
Bloodbath. Your team has destroyed a tower. Bloodbath. Double kill.
อ่าโอ้โห
You have been defeated.
Slayer has been defeated. สุดยอด
แหวนแวนเลยแวนแวนตามนี้แวนเลยครับผม
Onslaught.
ตามข้ามา
แหวนแวนเลยครับผมแวนแวนแวนมาแล้วแวนมาแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้จังโอ้โหจบแล้วลืมดูครับผมโอเคเจอท้ายสองก็ท้ายสองครับเคซี่เหมือนเดิมครับไปครับกดเลย นายไม่เจอบอทแล้วล่ะ มั้ง โอเคไม่ใช่บอท มา ได้ตัวไหนกันมามามา คิกซี่อ่า นาคอเล่นไม่เป็น ไม่เป็น ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา เฮ้ยโอเค ได้อยู่ฮะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอายิ่งแล้วเลยฟอร์เรนไม่เอา ไม่เอา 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 ไม่มีอะไรวะ เอาบอสแมปไปแหละมา มาครับ นะครับ ตัวนี้ก็บอสบอสแมปใช่ไหม เห็นว่าถ้าอันนี้อ่ะมันจะ เลือกค่า อ่า ทีมกูมี แทงสองตัวอ่า โอเคเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Life's but a dream. First blood.
เออมันเล่นไปแล้วนี่วะ โอ้เอามา
An ally has been defeated.
ทำไมวะบอสแบบเนี่ย
An enemy has been defeated.
โอ้ยแก๊กดึงแม่นวะ อ่ะ เอาไม่เอาไม่เอาไม่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
อะไรวะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ดูเกล็ดหิมะนี่สิ skill ultimate ยังไม่พร้อม
You have been defeated.
โอ้ยิงเสียงโคตรช้า เหมือนมาโยนเกมอะเอาจริงไหม เหมือนเรามาโยนเกมอะ เออ
An enemy has been defeated.
จริงๆตัวนี้มันมันก็เล่นง่ายนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แต่เล่นไม่เป็น นั่นแหละ ช่างมัน
Dragon and Slayer have appeared.
เออ ฮะ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อม เลน Dark ของเราถูกโจมตี Dragon has been defeated.
ไอ้เหี้ยอะไร โอ้
You have been defeated.
สี่ตัวลุมกู แม่ง
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โคตรเกลียด อะ ตายสามละแม่ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ด่านสุดท้าย ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
An enemy has been defeated.
วิ่งเลยครับผมผมจะตายวิ่งเลยครับผมวิ่งเลย
Has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กับตาย
Slayer has been defeated.
มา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  เราต้องชนะดีเออ จะตายได้ไงล่ะ
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy ultimate. Ultimate.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. Shut down.
ฮะ ชื่ออะไรเนี่ย
แนวป้องกั ศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ดูเกล็ดหิมะนี่สิ ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ทีมเราไม่มีไฟเตอร์ <laughs> อะไรอะไรปัญหา แต่งเถอะ เล่นตลกตลกครับไม่ได้จริงจังหรอก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
แม่นี่อะไรเนี่ย มากูแหลกกูก็แหลกอะอะ มาดิ
An ally has been defeated.
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
Ultimate!
มาเดี๋ยววะ
An enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ดาวกระจาย
Shut down. Enemy double kill.
Dragon and Dark Slayer has been defeated.
An enemy has been defeated.
โอ้โหแม่งวิ่งหนีกันหมดเลยอะ
Enemy bloodbath.
Holy Dragon has been defeated. เจ๋งแจ๋ว
An enemy has been defeated.
กำลังไป เคลียร์คลิปเลนมังกรที
Shut down.
เอาสุดอะไอ้เหี้ยเอาสุดอะเมื่อกี้
Your team has destroyed a tower.
ในป้อมกูเอาอะ
Ultimate.
ไม่เว้นนะ
Double kill. Your team has destroyed a tower.
บอกเลยกูเอาสุดอะมาสิเอาในป้อมเลยอะ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
แม่งโคตร แรง นี่โคตรแรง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 
บัฟฟ้าเรายัง
เออ
You have been defeated.
ไอ้กูตายได้ไงวะตัวอะไรอะ อืมหน่วงหน่วงตรงนี้แบบว่า
เกล็ดหิมะ
Shut down.
เกล็ดหิมะ
An enemy has been defeated.
โคตรแม่งเอ้ย ล็อกนี่ก็ได้วะ
Dark Slayer has been defeated. เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มาดิ
เกล็ดหิมะประกายตา
มึงมา มึงมา มึงมาเลย
ดูเกล็ดหิมะนี่สิ
โอ้ดึงโคตรแรง
Dominating. Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Double kill.
กูฉก กูฉกเข้ามากูฉกเลย
หิมะนี่สิ
An ally has been defeated.
อ่าเรียบร้อยจบเย่
An enemy
จบแล้ว ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ผมด้วยครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่เท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่มาดูครับผม และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปปรับปรุงช่องผมใหม่อยู่ครับผม ไม่รู้ว่าปรับตอนไหนนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน พูดเหมือนกันแหละ โอ้ยี่สิบแปดแล้ว ว้าว ดีใจมากเลย เย่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปครับ บ๊ายบาย
Said no more counting dollars, we'll be, we'll be counting.